ก่อนจะไปเมาส์กับแม่ แม่ขอความกรุณาช่วยกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ที่ MY CHANNEL Official ให้แม่ด้วย ขอบคุณค่ะ
อะไรก็ได้ปุ๊บผมจะเริ่มไล่แล้วเปิดแอปแต่ถ้า15นาทีผ่านไปแล้วอะไม่มี react เลยราดหน้าไหมราดหน้าไหม
หนูคิดมาตลอดว่าหนูเป็นคนมีเหตุผล คนมีเหตุผลแหละก็เป็นคนไม่งี่เง่า คือบางทีอะเราทำ TikTok ด้วยกันใช่ไหมคะ มันสะกดผิดยับเลยอะ คือเหมือนพิการทางด้านสะกดคำอะ
ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เคยเสียดายเลยทุกช่วงเวลาที่เราได้รู้จักกันแล้วก็ถ้ามันมีชาติหน้าก็อยากเจอเขาอีก
สนับสนุนโดย Foreo Bear เครื่องยกกระชับใบหน้า ลูกชิ้นโกเด้งโฮเด้ง
ดูแลน้ำดูแลคนสำคัญ นวัตกรรมถังดอส
สวัสดีค่ะ พบกับรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะ รายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้ค่ะ วันนี้เราจะไปสอดรู้นิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของลูกๆนะคะลูกๆที่เป็นคู่รักนักร้องเป็นดาว TikTok แล้วเขาก็คบกันมาตั้ง 6 ปีแล้ว เคยสัมเข้ามานานแล้ว วันนี้พามาอัปเดตชีวิตรักเปลี่ยนกันไปแค่ไหนนะคะ พบกับแกงส้มและดาวค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ อย่าลืมดูให้จบนะคะ ท้ายรายการเรามีของรางวัลมาแจก
คิดถึงจังเลยไม่เจอตั้งนานสวยนะเนี่ย
นี่
สวยฉ่ำมากเลยอ่ะคนอะไรยิ่งโตยิ่งสวย
โอ้โหยิ่งโตยิ่งสวย
เวลาเราอายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เรามีคือทรัพย์สินนะสิ่งที่เรามีน้อยลงไปคือคนจริงใจ
เออ
<laughs> เอายังดียังมีทรัพย์สินเนาะ <laughs> ค่ะ
ยังมีเรื่องสิก็ยังดี
6 ปีแล้ว
อืม
เข้าปีที่7ไหมเลข7น่ากลัวมากแล้วเธอกลัวไหม
ไม่กลัวนี่ผมไม่กลัวอยู่แล้ว
หนูกลัว
เขากลัวผมไม่กลัวเขาชอบกลัวเขาชอบกลัว
หนูกลัว
เธอกลัวนี่เธอต้องสายมูแน่ๆเลย
ไม่หนูว่าเป็นคนไม่ค่อยมั่นใจในคนเราจะสามารถรักคนคนหนึ่งไปได้นานขนาดนั้นอยู่แล้วไม่ได้มีความเชื่อในรักแท้ขนาดนั้นค่ะ
เออ
เขาก็ต้องพิสูจน์อยู่ทุกวันเหมือนกัน
อยู่มา6 ปีเขาพิสูจน์ทุกวันเลยเหรอ
ใช่เขาก็ต้องพิสูจน์ไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ
ใช่
มีปัญหาไหมกับคำว่าอะไรก็ได้ของผู้หญิง
โอ้สบายมากคือมันเคยเป็นปัญหาใหญ่แต่ตอนนี้ไม่ใหญ่ละสบายเพราะว่าเริ่มแปลภาษาออก
อ่า
อย่างอะไรก็ได้มันจะเกิดเรื่องกิน15นาทีแรกถ้าถามว่าจะกินอะไรเราต้องไล่ก่อน เราต้องไล่ให้เขาดูว่ามันมีอาหารประเภทไหนบ้างนะในโลกจริงๆเขาคิดได้แต่ว่าเขาขอไม่คิดอะไรก็ได้ปุ๊บผมจะเริ่มไล่แล้วเปิดแอป
<laughs> เปิดแอปจริงๆ
ไถผมไถเลยอันนี้ไหมกะเพราไหมแล้วเขาจะไม่ตอบนะผมต้องพูดไปจังหวะเขาจะทำหน้าแบบ อันนี้แสดงว่า เริ่มเข้าหูสมมติว่าบอกว่าอิตาเลียนพาสต้าไหมหรือว่าจะกินเป็นแบบว่าราวิโอลี่สเต็กหรือจะกินคือเราต้องไปไล่
อ่า
category ในนั้นอีกทีหนึ่ง
อ่า
จนเขาแบบ say yes แต่ถ้า 15 นาทีผ่านไปแล้วอะไม่มี
อืม
react เลยเขายังไถ TikTok อยู่เราก็พูด keyword เลยว่าราดหน้าไหมราดหน้าไหม
ทำไมมันเป็นราดหน้าเขาชอบกินราดหน้าเหรอ
หนูไม่เคยรู้เลยว่าหนูชอบกินราดหน้า แปลกมากจนกระทั่งเมื่อแบบ 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยแหละที่หนูนั่งคุยกับผู้จัดการว่าแบบเออว่ะทุกครั้งเลยอะที่แกงถามว่าจะกินอะไรแล้วจบด้วยราดหน้ามันจะเป็นราดหน้าทุกที
มันจะรอดมันจะรอดจริงๆผม
รอดได้ทุกครั้งเลยเหรอสำหรับคำว่าราดหน้า
โอ้ยผมว่า 90% รอดหมดเลย
เออแปลก
เธอ
มี
มาก
กินราดหน้าได้ทุกวันเหรอ
โอ้หนูแปลกใจตัวเองมากเลยอะ
ไม่เขาไม่ได้กินทุกวันครับแต่ว่าในวันที่เขาไม่รู้จะกินอะไรพอบอกราดหน้ามันจะแบบ cerebrum เขาจะทำงานว่าโอเคเลย <laughs> กับอีกอย่างหนึ่งถ้าเป็นหลังรองมาจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแต่ถ้าคุณเอาราดหน้าไปไว้อันแรกเขาจะไม่เอาราดหน้านะ <laughs> เราต้องเก็บราดหน้าไว้อันสุดท้าย
สุดท้าย
เป็นไม้ตาย
เราเป็นคนที่ขี้เสียดายของไหมคือกินให้หมดเลยขี้เสียดายของไหม
หนูก็ขี้เสียดายของนะคะแต่ว่ามันก็จะเป็นหนูก็จะมีโรคจิตของหนูนิดนึงคือตอนเด็กๆอ่ะหนูเป็นเด็กอ้วนเคย suffer กับการลดความอ้วนมาโดยตลอดข้าวปกติเราก็จะไม่ค่อยกินข้าวเยอะ
แต่เขาไม่ค่อยกินข้าวเขาไม่ค่อย
เราจะไม่ค่อยกินข้าวเราจะกินแต่กับดาวก็จะกินเหลือไว้สักคำหนึ่งเพื่อให้เรารู้สึกว่า
กินข้าว
ผอมผอม
หอม
กินเหลือหนึ่งคำผอม
ใช่
มันเป็นจิตวิทยาของหนูเองให้หนูสบายใจ
ขนมพวกขนมชิ้นเล็กๆอะแม่สโคนหรืออะไรสโคนก็ชิ้นเขาเนี้ยใช่ไหมแม่เขาชอบเหลือไว้เป็นแบบก้อนประมาณเนี้ย ประมา
1/4
ณ 2-3 ก้อนแล้วเขารู้สึกว่าเหลือละซึ่งจริงๆกินให้หมดก็ได้ไม่ต่างกันเลย จะเป็น feel นี้แล้วความพีคคือรู้ไหมบางทีเขาเหลืออย่างเงี้ยใส่ถุงแล้วไปแช่ตู้เย็นต่อ เอางี้ผมมีหน้าที่เคลียร์ตู้เย็นเอางี้นะผมเป็นคนเคลียร์ตู้เย็นผมจะต้องคอยมานั่งเคลียร์เพราะว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าเวลาไปเดินห้างกันซื้ออะไรเผื่อกินพรุ่งนี้ดีกว่าเขาก็จะไปละร้านขนมปัง
ใช่ใช่ใช่ อืม
ชอบมากขนมต่างๆปึ๊บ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 ในใจเราจะรู้เลยว่าถ้าซื้อคืนนี้พอเขาจะไปแช่ตู้เย็นแล้วพอวันต่อมาเขาจะหายอยากแล้ว
รู้ตัวไหมทำไมไม่หยุดความฉันซื้อไปพรุ่งนี้ฉันก็ไม่กินทำไมไม่หยุด
แม่ไม่เป็นหรอเวลาเดินห้างหรือว่าเวลาไปตลาดอ่ะแม่ไม่เป็นหรอหุยมันละลานตาไปหมดเลย
อยากมันได้
เดี๋ยวก่อน
ว่า
ใช่
ไอ้นี่ก็อยากกินไอ้นั่นก็อยากกินแต่ว่ากินตอนนี้มันไม่ได้แล้วหลังทุ่มหนึ่งอ่ะมันไม่ได้แล้วมันอ้วนหลังทุ่มหนึ่งมันไม่ได้มันต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้กระเพาะเราหยุดพักก็พอตื่นมาอีกที
ใช่ ใช่
ไม่อยากแล้ว
มันไม่อยากแล้วเพราะว่าบรรยากาศโดยรอบมันไม่ใช่ในตลาดแล้วไง
ใช่ แล้วผมก็จะต้องตื่นแบบว่าอันนี้เอาไหมเดี๋ยวอุ่นให้เอากับไม่เอาถ้าเอาเดี๋ยวต้องอุ่นให้ครับอุ่นให้ก็จะกินนิดเดียวแล้วก็เอากลับไปแช่ตู้เย็นใหม่แล้วผมก็จะรู้เลยว่าโอเคเดี๋ยวอีกสัก3 วันอ่ะผมต้องมารวบเคลียร์ทิ้ง ทุกอย่างจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆ
หนูไม่เคยรู้เลยว่าหนูเป็นคนแบบเนี้ยหนูคิดมาตลอดว่าหนูเป็นคนมีเหตุผลคนมีเหตุผลแหละก็เป็นคนไม่งี่เง่า
ใช่
หนูเป็นคนที่หนูคิดมาตลอดว่าหนูเป็นคนไม่งี่เง่าและอยู่ด้วยง่ายมาก
มีเหตุผลมีเหตุผลมีเหตุผล ใช่ง่าย
จนทั้งวันนี้อะ
ใช่
เคยวิทย์ใส่เขาบ้างไหม
ไม่มันไม่มี
ไม่เคยเลยมหัศจรรย์มาก หนูอยากรู้เหมือนกันว่าคุณพ่อคุณแม่เขาเลี้ยงเขามาได้ขนาดนี้ได้ยังไงหนูไม่เคยได้ยินเสียงแบบโทนแบบสูงหรือว่าโทนแบบโมโหของเขาเลยอ่ะ
อย่างแรกที่เราสงสัยนะว่านะ ลูกบ้านนี้เขากินน้ำมนต์แทนน้ำ
ใช่ หนูงงมากเลยอะว่าแบบเขาเป็นคนใจเย็นขนาดนี้ได้ยังไงมันมีอยู่ครั้งนึงหนูจำได้คือเวลาที่หนูมีประจำเดือนอะ
ผู้หญิงจะงี่เง่าที่สุด
จะงี่เง่าจะปี๊ดถึงขั้นสุดเลยว่าแบบ
มนุษย์เมน อ่ะหนูจะเป็นไงอาการหนูคือ สนับสนุนโดยหมุดหมายใหม่ไม่สิ้นสุด The New Mu X แป้ง BSC ตัวจริงสวยจริง
มันมีอยู่ครั้งนึงหนูจำได้คือเวลาที่หนูมีประจำเดือนอะ
ผู้หญิงจะงี่เง่าที่สุด
จะงี่เง่าจะปี๊ดถึงขั้นสุดเลยว่าแบบ
มนุษย์เมน อ่ะหนูจะเป็นไงอาการหนูคือ
การมีประจำเดือนของหนูจะมีธีมในแต่ละเดือน
ใช่ครับ
เราแบบต้องจัดการตัวเองว่าสัก7 วันก่อนมันมาเนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเดือนนี้แบบอะไร sensitive กับอะไร
อืม
อ่ะ
บางเดือนก็จะแบบ dramatic มากๆร้องห่มร้องไห้
จริง
บางเดือนก็เป็นแนวแบบโมโห
วีน
บางเดือนก็หิวอยู่อย่างนั้นนั่งอยู่หน้าตู้แล้วก็คุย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 แบบเป็นปอบหยิบอยู่อย่างนั้นอะ
ใช่ใช่ ใช่
อะไรอย่างนั้นแต่ว่ามันก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เราจำได้เลยว่าดาวแบบดาวเป็นขนาดนั้นได้ยังไงช่วงที่เราซื้อคอนโดใหม่ๆเราจะเห่อคอนโดมาก
เออ
แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นมุม
เออจริงๆ
signature ของดาวที่แบบทาสีแล้วก็มีระแนงไม้เป็นสีแบบกรมท่า
คือเขาเห่อะมันจะเป็นเหมือนสไตล์อังกฤษอะเนาะที่มันจะมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนมีบัวมีร่องทำร่องไว้สวยงามเลยเขาก็จะห่วงมากเพราะว่ามันเพิ่งเสร็จใหม่ๆไงนี่
มีร่อง
เราไปทำอะไร
ของคุณ
คือแน่นอนคอนโดทุกคนมันต้องมี diffuser เป็นแบบเป็นไม้หอมอะไรเงี้ย
ไม้หอมน้ำมันหอมอะ
นี
น้ำมันห่อมแล้วก็แบบว่ามีเป็นช่อๆออกมาอะไรเงี้ยแล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงแบบ
น้ำมันหอม ปักบนธูปอะอย่า
yes เป็นช่วงคริสต์มาสก็จะมีต้นคริสต์มาสวางไว้แบบกำลังสวยเลยบ้านสวยมากแล้วก็อ่ะ
แย่ บ้านสวยเลยตอนนั้นอะ
diffuser เริ่มใกล้หมดแล้วก็เปลี่ยนนู่นนี่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็มีอยู่วันหนึ่งดาวเดินเข้ามาในบ้านแล้วก็ดาวก็เห็นแบบกำแพงสีกรมท่าของดาววันนั้นอะ มันเลอะเป็นจุดแบบ5จุดแบบตัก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 แล้วเราก็เห็นแล้วเราก็แบบน้ำตามาเลยอะ
เออ
หืม
เมนมาด้วยไงน้ำตามาแบบน้ำตาเอ่อแล้วก็ลงไปซุดกับพื้นแล้วก็แบบว่าคุณทำอะไร ทำไมมันเลอะเทอะแบบนี้
เออ
แล้วก็ร้องไห้แล้วก็ไปหยิบทิชชู่มาเช็ดเช็ดไม่ออกพอเช็ดไม่ออกปุ๊บคือแบบลงไปซุด
มันเป็นน้ำมันถูกไหม
เหมือนคนอกหักใช่แม่
ทำไมน้ำมันมาโคตรลงหัก
ลงไปซุดกับพื้นแล้วแบบทำไมมันเช็ดไม่ออกอะแล้วก็นั่งร้องไห้นั่งอยู่
ร้องไห้เลยคง
แล้วพร้อมกับบ่นกับเขาด้วยคุณใช่ไหมคุณสารภาพกับเรามาเลยตรงๆว่าคุณไปยืนทำอะไรตรงนั้นตอนที่เราไม่อยู่เป็นคุณใช่ไหมที่ทำคุณแล้วอันนี้มันเช็ดไม่ออกเห็นไหมนี่เราเช็ดอยู่นานมากมันเช็ดไม่ออกแล้วเราก็นั่งอยู่อย่างนั้นอะร้องไห้อยู่ชั่วโมงนึงแม่
ทำอะไรเลอะ จริง
เรื่องพวกนี้ แม่ของเขาพ่อของเขาไม่รู้ใช่ไหม
ไม่ใช่
ว่าเธอทำอะไรลูกเขาอะ
นี่หนูเล่าเรื่องแรกเล่า
กำลัง
อันนี้
ครั้งแรก
จะรู้
ถ้าฉันเป็นแม่เขากลับบ้านลูก เดี๋ยวแม่หาให้ใหม่กลับบ้านลูก
กำลังจะรู้ ใช่คือผมก็งงเพราะว่าผมไม่ได้ยุ่งอะไรเลยแต่ว่าอย่างที่บอกอะไรที่มันเป็นเรื่องแย่ๆในบ้านเขาจะโทษผมก่อน ผมก็เลยชิน
เพราะมันอยู่กันสองคนเนี่ย
ใช่เขาก็จะแบบว่าแล้วกลายว่าผมก็พยายามคิดนะว่ามันเลอะอะไรมันคิดพยายามคิด
พยายามช่วยหนูอ่ะก็เลยแบบนั่งอยู่ร้องไห้อยู่อย่างนั้นนะแล้วก็บ่นบ่นบ่นเขาไปเรื่อยๆแล้วนี่ก็แบบไม่เป็นไรนะคุณมันก็บ้านเราอ่ะมันก็ต้องเอาไว้ใช้มันเดี๋ยวมันวันนึงมันก็ต้องเลอะโอ้ยคุณน่ะทำแล้วคุณไม่ยอมรับใช่ปะ
เออ
<laughs> เดี๋ยวแบบคุณมาบอกเราเลยนะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้สักพักนึงหนูทำอะไรรู้ป่ะหนูเดินไปดมคราบไว้แม่ว่าแบบมันคือคราบอะไรฉันต้องรู้ให้ได้หนูก็ดมไป
อะไร
อี diffuser อันนั้นแหละ
ที่เป็นคนเทเองอ่ะ
ที่เป็นคนเทเองอ่ะแล้วงกไง ก็คือหยิบอีไม้นั่นน่ะก่อนที่จะเอาไปไม้อะไปทิ้งหนูตั้งใจสะบัดใส่ต้นคริสต์มาสที่มันวางอยู่ตรงนั้น
อยากให้ต้นคริสต์มาสหอม
อยากให้ต้นคริสต์มาสหอมงกต้องใช้ให้หมดทุกหยด
ที่มันติดอยู่ที่ปลายของก้
อืม
ใช
านไม้น่ะนะ
ใช่ของมันแพง
่หนูก็สะบัดไปฟึบหนึ่งแล้วเหมือนภาพมันย้อน flashback มาเหมือนในละครอะ ตึ้ง เป็นชั้นนี่เองเป็นชั้นนี่เอง
<laughs>
เป็นชั้นนี่เอง
ขอโทษเขาไหม
อีกครึ่งชั่วโมงที่เหลือคือร่ำไห้ รู้สึกผิดขอโทษเขา
ขอโทษ
ที่รักแม่ไม่ได้ตั้งใจแม่ไม่คิดจริงๆว่ามันเป็นแม่เองแล้วทีนี้เราจะทำยังไงกันดีคุณโอเคไหมเราขอโทษจริงๆนะเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้มันเป็นแบบ
เธอ เธอ เธอฉันว่าไม่ใช่เป็นฮอร์โมนนะเธอบ้าแล้วล่ะ
ตลกมากหนูก็แบบ
ใช่เธอตลกมากเธอนั่นแหละที่ตลกมาก
ตลกจริง
แล้วแบบหนูก็เลยแบบหลังจากนั้นมาหนูก็ไม่อะไรเลอะอะไรต่างๆก็ช่างมันแล้วเพราะว่ามันเหมือนมันเจิมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจิมไปแล้ว
เจิมไปแล้ว นี่6 ปีเธอก็ยังเป็นกันอย่างนี้ล่าสุดเธอก็ยังร้องไห้
แต่คุณผู้ชมคะถ้าคุณผู้ชมฟังมาถึงตอนนี้คุณผู้ชมอาจจะคิดว่าดาวเป็นผู้หญิงงี่เง่าแต่ว่าด้านดีดาวมีเยอะมากแต่เราแค่ไม่ได้เล่าเฉยๆ
ที่สุด มีเยอะมีเยอะ มีเยอะมีเยอะ มีเยอะมีเยอะครับ
เดินเล่ามาสิ
ขอคิดแป๊บนึง <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นไม่คือพี่ดาวเป็นคนใส่ใจมากๆเขาเป็นคนเสียงดังโผงผางอย่างเวลาแบบไปกินข้าวกับเพื่อนอย่างเงี้ยแบบเวลาเมาส์คนนะแม่
อืม อืม
มันต้องเบาๆใช่ป่ะ นี่เขาจะสายโป้งปังโป้งแล้วผมรู้อย่างเงี้ยตั้งแต่รู้จักเขาใหม่ๆละ แล้ว
ตั้งแต่ตอนเป็นเพื่อนกันอะ
ใช่แล้วมันกลายเป็นว่าเรารู้เลยนะว่าเขาพยายามแบบปรับมาเพื่อเราอ่ะเขาพยายามจะแบบพูดดีกับเราเขาพยายามจะนั่นแล้วผมว่าสิ่งหนึ่งคือเวลาเขาโมโหจริงๆหมายถึงว่าโกรธในเรื่องที่มันซีเรียสเขาจะไม่ใช้วิธีการแบบว่าฟาดงงฟาดงาหรือด่าหรือว่าข่มให้เรารู้สึกว่าแบบทำไมเราผิดจังเลยอ่ะซึ่งผมรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่
อืม อืม
วุฒิภาวะทางอารมณ์เขาดี
เวลาคุณพูดแบบพูดยังไงไหนไหนบอกสิ
เราเชื่อว่ามนุษย์ทุกคนนะคะต้องการที่พึ่งเสมอไม่ว่าจะต่อให้เขาจะแบบแสดงออกว่าตัวเองเป็นคนเข้มแข็งแค่ไหนแต่จริงๆแล้ว
อืม
อืม
ทุกคนน่ะยังต้องการการเอาใจใส่และอีกอย่างหนึ่งทุกคนต้องการ คนที่จะเชื่อในตัวเขาในทุกๆ
อืม
step ของชีวิตที่เขาก้าวไปเขาอะเติมเต็มมุมนี้ให้ดาวตลอดดาวก็เลยอยากจะเติมเต็มให้เขาบ้างจริงๆพอเขากลับมาดาวก็อ่านสีหน้าออกแล้วแหละระหว่างวันอะไรเงี้ยเอาจริงๆดาวอะรับมือกับอารมณ์ได้น้อยกว่าที่เขารับมือกับอารมณ์ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
อืม
แต่หลังๆดาวดีใจมากที่เขาอะแสดงออกแล้วว่าเขามีมุมอ่อนแอบ้างเราก็จะแค่เหมือนแบบเดินเข้าไปกอดอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบ่บไม่เป็นไรนะ
ใช มาเก่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เก่งแล้วไม่ว่าจะยังไงก็ตามแบบทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเส้นทางชีวิตอ่ะมันบอกมาเสมอเลยเว้ยว่าการที่คุณเดินมาถึงจุดนี้ได้อ่ะมันคือความสามารถล้วนๆแล้วก็ความพยายามที่คุณมีเพราะฉะนั้นอ่ะอย่าได้สงสัยในตัวเองแล้วก็
อืม
อืม
แค่เดินต่อไป
อืม
หรือถ้าวันหนึ่งมันไม่ได้จริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยวเราสองคนแบบคือคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแน่นอนมันจะมีเราสองคนที่เราจะคอยแบบพยุงกันไปอะไรอย่างเงี้ยมันคือเท่านั้นเลย
อืม
แปลว่าสองคนนี้รู้จักกันดีถึงขนาดเราสามารถอ่านสีหน้าเขาได้ไหม
อันนี้รู้ครับรู้ครับ
ได้เลย รู้เลย
ก็จะรู้ว่าแบบรู้เลยว่าเออเขารู้สึกยังไง
แปลว่าเราต่างคนต่างรู้ทันกัน เมื่อไหร่ที่คนนี้โกหกเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆโกหก
แม่
ฉันรู้แล้วแกโกหกแล้วเนี่ย
คนนี้คือหน้าแบบเป็นคนไม่สามารถโกหกอะไรได้เลยเพราะฉะนั้นถึงทุกวันนี้ชอบมีคนแบบเหมือนสถานการณ์มันจะดูเหมือนจะขอแต่งงานหรืออะไรเงี้ย
เออ
บ่อยมากที่มีคนถามว่าดาวอันนี้คือเขาแบบไม่มีทางมันดาวจะรู้ก่อนตลอดเพราะว่าหน้าเขาอ่ะมันปิดไม่ได้
เออเออ เออ
ปิดไม่อยู่จริงๆทุกครั้งที่เขาจะเซอร์ไพรส์ดอกไม้อ่ะไม่ได้ไม่รู้รู้ รักษาน้ำใจ
แล้วทำไง แล้วทำไง
ว้าวขอบคุณนะคะเซอร์ไพรส์
เออ
ว้าวแบบกลัวเสียน้ำใจ
แต่รู้อยู่แล้ว
รู้คือหน้าเขาอะ เราสอบสวนเขาแค่2 นาทีแล้วก็พูดมาเหอะความจริงคืออะไร
ต่างคนต่างเข้าใจกัน
อืมอืมอืม
สนับสนุนกันคอยแบบช้อนกันขึ้นมาในช่วงเวลาที่มัน
อืม
ใช
ที่มันเหนื่อย
เหนื่อยล้ามัน่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
พ่อแม่เขาเลี้ยงเขา
เลี้ยงด้วยน้ำมน
น้ำมนต์
ต์
<laughs> เกินไป
แล้วก็
ไม่ใช่คนดีขนาดนั้น
เลี้ยงน้ำมนต์เสร็จพอลูกจะหลับเนี่ยอ่านนิทานนะ
แม่ไม่ได้ร้องเพลงกล่อม
แม่สวดมนต์
สวดมนต์
สนับสนุนโดย b e s h e r o X DSC เปิดรับสมัครตัวแทน ชูชาบู ตะกี้เป็นมนุษย์ดาวแล้วเนาะ คุณน้ำมนต์
คุณ
ใจเย็นดุดน
โอ
น้ำม้นต์
ำ
้ยตายละ
น่ะ
จริงจริง
ถ้าเกิดวันไหนเราโมโหขึ้นมาฉันจะพูดบอกกับตัวเองว่ามนุษย์น้ำมนต์
เนอ
มนุษย์น้ำมนต์
เราต้องแบบ
แล้วมนุษย์แกงส้มนั่นเอง
ใช่ให้
เออ
อ้าวมนุษย์น้ำมนต์เขาเป็นไงมั่ง
นึกหน้าลูกไว้ เขาเป็นคนที่เวลามีสมาธิกับอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาจะพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยและอีกหนึ่งอย่างที่เราตลกมากคือบางทีอ่ะเราทำ TikTok ด้วยกันใช่ไหมคะถ้าเป็นคลิปคู่กันเนี่ยเราก็จะให้เขาเป็นคนแบบลงเทคอะไรต่างๆแล้วแม่เชื่อป่ะมันสะกดผิดยับเลยอ่ะ เป็นมนุษย์ที่แบบเราตกใจเหมือนกันที่ดาวเพิ่งมารู้เลยว่าเขาเป็นแบบเนี้ยคือเหมือนพิการทางด้านสะกดคำอ่ะ
อย่าใช้คำนั้น
อุ้ยเรียกใช้คำว่าพิการเลยเหรอ
ไม่ผมมาสะกดถูกผมรู้มันสะกดยังไงแต่ว่าเวลาพิมพ์อะครับสมองผมไปเร็วปั๊บปั๊บปั๊บเสร็จละอะไป
เออ
ไม่ได้ทบทวนไม่
อย่างเงี้ย
ใช
ได้ทวน
่
ถูก
คุณชอบแอบซื้อของเหรอซื้ออะไรเขาซื้ออะไรเขาซื้ออะไร
ไอ้ ไอ้พวก TikTok
โห
ต่างๆอะไรอย่างนี้เลย
คุณชอบซื้ออะไร
แม่รู้ไหม
สะสมอะไร
ไม่ว่าอะไรก็ตามถ้าดูนั่งดูอะไรนานๆอ่ะคือเป็นคนที่เป็นทาสการตลาดของจริงล่าสุดอยู่ดีๆก็มีของอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่คิดว่ามันจะซื้ออ่ะ
เอ้า
อะไร
ครีมทาผิวอะไรก็ไม่รู้ซึ่งหนูอ่ะรับงานรีวิวเยอะมากแล้วหนูจะได้แต่แบรนด์ดีๆมาแล้วหนูก็จะแบ่งเขาใช้ซึ่งแบบเป็นแบรนด์ที่ได้มาตรฐานและแบรนด์ดีทุกอย่างที่หนูรับ
ไม่ผม
เราเป็นคนเลือกแบรนด์ปั๊บเราจะเลือกดีที่สุดดีที่สุด
เลือกเราต้องเลือกเพราะถ้าจะบอกต่อเราต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอ
ก็เลยไม่กล้าใช้
เนี่ยแล้วเป็นอย่างเงี้ยบ่อยมากมนุษย์แกงส้มเป็นอย่างนี้แหละ
ใช่ผมเป็นตัวมาห้าการตลาดง่ายมาก
เป็นทาสการตลาด
เออเออ
จริงๆจริง
แต่ว่าตอนนี้หิวน้ำไปเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ
ใช้มันต่อหน้าแม่อย่างนี้เลยอะ
ไปเอาน้ำให้หน่อย
ๆใช่ก็ต้องได้สิคะ
ได้ไหมคะ
ได้สิคะเดี๋ยวมานะเหงื่อแตกพักๆๆเลยหันมา
I love you ไปเช็ดหน้าตัวเองด้วย
<laughs> โอ้โห
น่ารักเห็นไหม
แกงส้มหรือน้ำมนต์ของฉัน
ใช่เขาน่ารักมาก
อ่ะ ใช้แฟนไปหยิบน้ำแล้วเธอกินอะไรเนี่ย
แม่นี่ค่ะหนูกินเยลลี่ Bestural X DSC Collagen Gummy อร่อยมากแม่
มันเป็นอะไรในนี้มันคืออะไร
กินจริง
มีอะไร
ไม่จกตา
เออ
คือจะบอกว่าอันเนี้ยเราพกติดกระเป๋าไปทุกที่เลยเนี่ยลองชิม
ขอดูหน่อยได้ว่าที่เธอบอกว่ามันดีกินเหมือนอร่อยเนาะ
แม่มันอร่อยลอง ซูมหน้าได้เลย
มันอร่อยอะ
นะใช
แต่ว่ามันเป็นขนมเหรอ
่ มันคืออะไรรู้ไหมคุณผู้ชมมันคือเยลลี่ Bestural X DSC Brand อร่อยมากจริงๆเขาเป็นคอลลาเจน gummy ค่ะคุณผู้ชมค่ะเราพกไปทุกที่เลยคือเขาเป็น Bestural X กับ DSC Brand
อืม
แล้วก็อย่างที่เราบอกไปเป็นคอลลาเจนเป็นแบบเยลลี่กินสะดวกทานสะดวกพกสะดวกแล้วเป็นเยลลี่และกลิ่นและรสชาติเนี่ยเป็นรสสตรอเบอรี่เหนียวหนุบหนับแล้วก็คืออร่อยมากๆ Bestural X DSC Brand
พอมันเป็นคอลลาเจนที่มีอยู่ในรูปของเยลลี่เงี้ย
อ๋อ
มันกินง่ายเนาะ
แล้วมันเพลินมากกินสะดวกทานสะดวกเหมือนกินขนมหนูเป็นคนติดขนมมากบางทีอ่ะเดินทางไปต่างประเทศแล้วแบบอยากจะนอบแนบอะไรอย่างเงี้ยก็จะหยิบขึ้นมาทานแทนขนมเลยก็มีเหมือนกันแล้วก็มั่นใจได้เลยนะคะคุณผู้ชมเราจะบอกว่าแบบเนี้ยตอนเนี้ยที่ต่างประเทศฮิตมากอีกหนึ่งอย่างที่เรามั่นใจได้เลยเพราะว่า DSC เนี่ยเป็นแบรนด์ระดับโลกเลยนะคะแล้วเขามาพัฒนาคอลลาเจนกับแบรนด์ไทยอย่าง Bestural ตัวนี้ซึ่งดาวกินตั้งแต่3ปีที่แล้ว
อืม
ตั้งแต่ Bestural ยังไม่ได้ X กับ DSC เลยด้วยนะ
อืม
มันไม่ยุ่งยากเลยค่ะพกง่ายพกไปกองถ่ายไปห้องอัดไปกองละครอะไรคือได้หมดเลย
เพลินๆไปถ้าเกิดแม่กินหมดซองเป็นไงไหม
แม่ แม่จะกินวันละกี่เม็ดก็ได้ สูตรของดาวที่ดาวกินเพลินๆเลยนะ คือกินวันละ4
ค่ะ
gummy boost ผิวได้ดีเลย คือเราจะบอกว่า 1 ชิ้นแบบนี้เนี่ยนะคะ คอลลาเจนเนี่ยจะอยู่ที่ 500 มิลลิกรัม ซึ่งแล้วปกติถ้าแม่น่าจะเป็นเซียนคอลลาเจนอยู่แล้ว แม่น่าจะทราบดีว่าคอลลาเจนที่ดีควรที่จะทานคู่กันกับวิตซี
ค่ะ
เม็ดนี้ก็เลยทำไมจัดมาให้คู่กันเลย คือมีวิตามินซีอยู่ในนี้อยู่แล้วด้วย
มีทั้ง คอลลาเจนมีทั้งวิตามินซีแล้วมีตัวอะไรอีก
คอลลาเจนเขาก็นำเข้าจากญี่ปุ่นแบบ 100% แล้ววิตามินซีก็มี
ญี่ปุ่น
แล้วก็มีไบโอตินด้วยไบโอตินเนี่ยเราต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว
อืม
เราเป็นผู้หญิงเราต้องรู้อยู่แล้วว่าเอ้ยมันช่วยได้เรื่องผมเรื่องผิวเรื่องเล็บอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิตามิน B12 แม่จะหาที่ไหนได้อีก อีกหนึ่งอย่างที่เราชอบนะ ของ Bestural X DSC Brand เนี่ยคืออะไรรู้ป่ะ เพราะว่าเขาอร่อย พออร่อยปุ๊บเราสามารถกินได้อย่างต่อเนื่อง พอกินได้อย่างต่อเนื่องอ่ะ มันก็จะได้เห็นผลนะแม่นึกออกปะ
ใช่ของพวกนี้มันต้องกินต่อเนื่องแต่ไอการกินต่อเนื่องเนี่ยมันแพงไหมซองหนึ่งเนี่ย
ถูก แม่ วันนี้มีโปรมาให้
มา
บอกก่อน ปกติแล้ว
อืม
1 ซองแบบนี้นะ จะอยู่ที่ 298 บาทนะคุณผู้ชม แต่วันนี้ดาวเอาโปรลับของดาวมาให้
ค่ะ
พิเศษมากๆนะคะคุณผู้ชมขานี่ 4 ซองแบบนี้ 999 บาท และถ้าใครที่โทรมาหรือว่า add ไลน์มา 50 คนแรก บอกน้องแอดมินได้เลยว่าขอโปรลับของพี่ดาวได้ไหมคะ ชอบโปรลับของคุณดาวค่ะ โทรมาได้เลยที่ 021116000 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้เลยที่ @ นะ แล้วก็ WMTV หรือจะเป็น QR code ที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ก็ได้ค่ะ
เข้าใจเลยนะว่าเราจะต้องเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเราเองนะ
ใช่
ตัวนี้มีวิตามินซีคุณคะวิตามินซีนี่มีส่วนช่วยในการสร้างคอลลาเจนเพื่อการทำงานตามปกติของผิวหนัง
ถูกต้อง
เคยเห็นผิวพรรณเปล่งปลั่งเนี่ยต้องมีวิตามินซี
ถูกต้อง แม่คือหนูจะบอกว่าหนูอ่ะเป็นคนที่เลือก แล้วจะบอกว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่เขาอ่ะยังไม่ X กับ DSC หนูก็กิน Bestural มาก่อนแล้วนะ
อืม อืม
อันเนี้ยคือเราเลือกมาแล้วว่าดี เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะฝากไว้
ก่อนกลับนะพี่ดาวก็ย้ำโปรดีๆให้แม่อีกทีหนึ่งนะ
1 ซองแบบนี้นะคะคุณผู้ชมปกติเนี่ยจะอยู่ที่ 298 บาท พิเศษวันนี้นะดาวให้แค่ 50 สายแรกเท่านั้นนะคะ ที่ติดต่อกันเข้ามาแล้วก็ขอโปรลับดาวได้เลย พิเศษนะคะ 4 ซอง 999 บาท add ไลน์มาโทรมา ถ้าอยากได้แล้วโทรมาได้เลยที่ 021116000 นะคะ หรือว่าจะเป็น add ไลน์ไปคุยกับเขาก่อนก็ได้ at sign นะคะ WMTV นะคะ หรือว่าจะเป็น QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้าจอตอนนี้ก็เลยได้หมด
แล้วยังไงสั่งแล้วเขาต้องมาเก็บค่าส่งที่ฉันไหมหรือว่าฉันต้องจ่ายเลยยังไง
แม่ Bestural X DSC Brand ของเรา เขายินดีส่งให้ฟรีนะคะ แล้วก็รับแบบจ่ายเงินปลายทางด้วย
เลิศโปรดีจริงอะเนอะ
เพราะฉะนั้นอยากให้รีบกดรีบสั่งดีจริงๆค่ะ เก็บก่อนเดี๋ยวแม่แย่ง
ฉันสั่งซื้อหลายชุดเลยล่ะ1 ใน 50ชุดนั้นต้องฉัน
อืมอะไรจ้า
เห็นปะล่ะ
เออ
ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ขอบคุณค่ะ
เออ เออ
น่ารักมากเลยขอบคุณนะ
พี่ดาวมีสองอย่างน้ำส้มน้ำแตงโม
จริง
นี่เธอจำอะไรที่เป็นตัวเธอเองได้ไหมหรือเธอย้ายความจำทั้งหมดไปใส่ไว้ที่เขา
ก็ถ้ามีหน่วยความจำเคลื่อนที่ได้ขนาดนี้ก็ดีนะก็ให้เขาจำไปแล้วกัน
เออ ฮะ
เธอคิดว่าเธอสองคนรู้ใจกันรักกันมากขนาดเนี้ย
อืม
เคยคิดไหมว่าแบบในความเป็นจริงอะเนาะ
อืม
อืม
มันไม่ได้มีอะไรยั่งยืนหรือมีอะไรที่เราจะการันตีได้ว่าอนาคตอะไรมันจะเป็นไง
อืมอืม
เคยคิดถึงภาพแบบไม่มีเขาไม่มีกันและกันไหม
เราเคยคิดนะแล้วก็รู้สึกว่ามันก็คงยากจริงๆแหละค่ะแต่ว่าณวันนี้ที่เรามีอยู่มันดีมากๆเลยอะแม่มันมีความสุขมากๆมันไม่ได้ต้องปรับอะไรเยอะถึงแม้ว่าบางทีมันก็อาจจะมีแบบทะเลาะกันแบบเป็นลิ้นกับฟันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็นั่งคิดเหมือนกันว่าถ้าวันหนึ่งเราก็โชคดีเหมือนกันนะที่เราแก่กว่า เพราะเราจะตายก่อน เพราะฉะนั้นเขาต้องทนทุกข์ทรมานกว่า
เดี๋ยวก่อน ไอ้คำว่าแก่กว่าเนี่ยในความแก่กว่าเนี่ยถ้ามันไม่เอาตายก่อนเนี่ย
เออ
มันจะมีคนที่เด็กกว่าเรามาท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลกของเรา
ก็ถ้ากล้าก็ลองดู
นี
หนู่ว่าหนูก็ไม่ได้เป็นแฟนที่ไม่ดีอ่ะ
สมมติเนี่ยคู่นี้ชอบเที่ยวเราชอบเที่ยวใช่ไหม
อืม
คือไปนั่งอยู่บนเครื่องเว้ย
เออ
ลองไฟล์เลยกุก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 ตกงูอากาศแล้วทุกคนในบนเครื่องร้องกรี๊ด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 แบบมีอะไรจะพูดก่อนไหมจะพูดจะบอกอะไรกัน
หนูก็คงบอกเขาแหละว่าหนูแบบขอบคุณเขามากๆเลยที่เข้ามาเขาเปลี่ยนชีวิตดาวนะคะในแง่ของทั้งเรื่องอาชีพที่อยู่ดีๆแล้วก็กลายมาเป็นแบบสายโซเชียลกันแล้วก็แบบทำให้เรามีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่เราก็รู้สึกว่าเราชอบมาทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่เคยมั่นใจในตัวเองเลยมีความมั่นใจมากขึ้น
อืม
แล้วก็พร้อมที่จะสู้กับปัญหาต่างๆมากขึ้นแล้วก็ขอบคุณเขาจริงๆอะแล้วก็ดาวก็จินตนาการไม่ออกเหมือนกันว่าถ้าวันนี้ไม่มีกันแล้วดาวจะใช้ชีวิตแบบไหน ก็คือขอบคุณมากจริงๆที่อดทนกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถ้านับจากนี้ไปถ้าสมมติว่ามันเกิดอะไรขึ้นอีกอะดาวก็มั่นใจว่าดาวจะผ่านมันไปกับเขาได้ก็ขอบคุณมากๆที่ พยายามมาจนถึงวันนี้ค่ะ
อืม
พี่น้ำมนต์
ครับผมอยากจะบอกแค่ว่า ผม ผมไม่เคยเสียดายแม้แต่เวลาวินาทีเดียวที่แบบว่าที่ได้อยู่กับเขาอะที่มีเขาอยู่ในชีวิตเพราะว่าผมรู้สึกว่าเขาเป็นบ้านอย่างของเราโดยสมบูรณ์ผมรู้สึกอย่างนั้นแล้วผมรู้สึก ผมอยากจะบอกว่าผมไม่เคยเสียดายเลยทุกช่วงเวลาที่เราได้รู้จักกันแล้ว ก็รู้สึกว่าถ้ามันมีชาติหน้าก็อยากเจอเขาอีกในแบบที่เป็นแบบนี้ผมรู้สึกอย่างนั้นจริงนะเพราะผมรู้สึกเพราะว่า
อ๋อ
ผมกล้าพูดเลยมันไม่มีใครหรอกที่จะเจอคนที่ใช่แล้วรู้สึกว่ามันแบบโอเคพอแล้วแหละชีวิตแค่นี้จบเอาจริงๆผมแบบเรื่องความรักในชีวิตนะผมเลิกคิดไปแล้วเลยอ่ะหมายถึงว่าเลิกคิดนี่คือแบบนั่งคิดใหม่เลยว่าหรือจะเอ๊ะหรือจะเปลี่ยนหรือจะอย่างนี้ดีมันดีแล้วจริงๆแต่ผมไม่เคยคิดเลยตั้งแต่ผมเจอเขา
อืม
ตั้งแต่ฉันเป็นพิธีกรมานะแม่ไม่เคยได้ยินผู้ชายคนไหนเลย พูดว่าถ้าชาติหน้า
โอ
เขาก็ยัง้จะ เลือกคนนี้ แบบนี้
อืม
ของเธอดีจริงๆ เขาเป็นคู่ที่แบบความรักจริงๆมันมีจริงมันเกิดจากสิ่งแรกเลยคือความเมตตา เขาเมตตาต่อกันสูงมากไม่รู้ว่าเขาเมตตาตัวเองแค่ไหนหรอกแต่เขาเมตตาต่อกันและกันสูงมากคู่นี้ก็ขอให้รักกันไปยาวๆนาน้ๆต่อให้แม่แก่ขนาดนี้ก็เป็นความโชคดีของแม่ที่ได้นั่งสัมภาษณ์คนคู่นี้แล้วก็สัมผัสถึงความรักอุ่นๆของคนคู่นี้นะคะแล้วก็ขอบคุณมากๆวันนี้ขอบคุณแกงส้มและก็ดาวค่ะ
อืม โอ ขอบคุณครับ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 
ขอบคุณมากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ก่อนจะจบรายการนะคะแม่ขอย้ำโปรนะคะ Bestural X DHC Brand ค่ะ1ซอง298 บาทนะคะพิเศษ4ซอง999 บาทค่ะโทรมาเลยที่ 021116000 หรือแอดไลน์ที่ @WMTV ค่ะหรือ QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะ คำถามท้ายรายการนะคะถามว่าแม่ให้ฉายาแกงส้มว่าอะไรนะคะทราบคำตอบแล้วเข้ามาตอบได้ที่เพจเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะของรางวัลของเราคือ Gift Voucher จากชูชาบูชูชาบูสวรรค์ของคนรักชาบูค่ะจำนวน3รางวัลนะคะขอบคุณสถานที่สำหรับถ่ายทำห้องสกายเลาชั้น 33 โรงแรมอีสตินแกรนด์สาทรกรุงเทพห้องนี้เหมาะกับการจัดงานปาร์ตี้เล็กๆบรรยากาศสุดชิลและเป็นส่วนตัวเหมือนจัดงานที่บ้านด้วยห้องที่อยู่บนชั้น 33 ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของอาคารโรงแรมจึงทำให้มองเห็นทิวทัศน์ใจกลางกรุงได้ทั้งทางฝั่งสาทรและสะพานตากสินภายในห้องสกายเลาสามารถจัดได้ทั้งงานมั่นงานเลี้ยงงานมงคลสมรสงานเลี้ยงสละโสดที่มีจำนวนแขกไม่เกิน100ท่านค่ะ อาทิตย์หน้าแม่จะพาไปเมาส์กับใครนะคะติดตามได้ทุกวันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมงทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 หรือชมย้อนหลังได้ที่ MY CHANNEL Official นะคะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยวันนี้สวัสดีค่ะ
แต่เรื่องผู้ชายไม่ห่วงหมายถึงว่า
เพราะว่าเขารู้ว่าหนูเลิกแรดแล้ว
ใช่
แม่ตอนเด็กแม่ไม่เคยหรอ ตอนเด็กแม่ไม่เคยหรอ
อย่าเรียกว่าแรดเฉยๆให้เรียกว่าจ่าฝูง
เออดิ
Amarin Tiwi.